สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube คุยสาระ HR Channel เป็นประจำ และกดติดตามทุกครั้งขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องประกันสังคมกันต่อค่ะ โดยจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ใหม่ สาม ประการของสำนักงานประกันสังคม ที่จะมีการขยายเพิ่มในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ สิทธิประโยชน์ประกันสังคม สาม ข้อที่กำลังจะเพิ่มขึ้น ข้อที่ หนึ่ง ขยายเงินช่วยเหลือกรณีสงเคราะห์บุตร ปัจจุบันผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า หากส่งเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย สิบสอง งวดภายใน สามสิบหก งวด จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา หกสิบ งวดหรือจนบุตรอายุครบ หก ขวบ แต่ในอนาคต จะมีการขยายช่วงอายุการรับเงินจาก หก ปีเป็น สิบสอง ปี หรือเพิ่มขึ้นอีก หก ปีเลยทีเดียวค่ะ แม้จะไม่ได้เพิ่มจำนวนเงินต่อเดือน แต่จะได้รับเงินนานขึ้นหรือเป็นเงิน เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปี รวมแล้วมากถึง แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทหากรับสิทธิ์จนครบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ข้อที่สอง ปรับสิทธิ์เงินทดแทนกรณี ทุพพลภาพ จะมีการปรับเพิ่มเงินชดเชยการขาดรายได้สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ จนส่งผลให้เป็นผู้ทุพพลภาพ เช่นแขนขาใช้การไม่ได้หรือมองไม่เห็น โดย ในช่วง สอง ปีแรกจะได้รับเงินทดแทน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือน จากฐานค่าจ้างที่ใช้ในการจ่ายเงินสมทบ ตัวอย่าง หากท่านมีเงินเดือน สองหมื่น บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จ่ายต่อเนื่องสูงสุด สอง ปี หลังจากนั้น จะมีการพิจารณาเป็นรายบุคคล หากยังไม่สามารถทำงานได้เลย อาจได้รับเงินทดแทนต่อเนื่องในรูปแบบเงินทดแทนถาวร แต่ถ้าสามารถกลับมาทำงานบางส่วนได้ ก็จะมีการพิจารณาปรับลดเงินชดเชยตามสัดส่วน โดยดูจากความสามารถในการทำงานจริงรายได้ที่หาได้และคำวินิจฉัยของแพทย์ คุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์ ต้องส่งเงินสมทบอย่างน้อย สาม งวดใน สิบห้า งวดก่อนเกิดเหตุ ต้องได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเข้าข่าย ทุพพลภาพ ครอบคลุมทั้งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ค่ะ ข้อที่ สาม ขยายวงเงิน ค่าคลอดบุตร เดิมทีผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย ห้า งวดภายใน สิบห้า งวด จะได้รับค่าคลอดบุตรแบบเหมาจ่ายครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในอนาคต สำนักงานประกันสังคมมีแผนจะเพิ่มค่าคลอดบุตรเป็น สองหมื่น บาทต่อครั้ง ครอบคลุมทั้งผู้ประกันตนเพศหญิงและเพศชายที่ภรรยาคลอดบุตร ถือว่าเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และสนับสนุนการมีบุตรในช่วงที่ค่าครองชีพสูงขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ สรุป ทั้งสามสิทธิประโยชน์ใหม่นี้ คือส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาระบบประกันสังคมให้ทันสมัยเป็นธรรมและตอบโจทย์ชีวิตของผู้ประกันตนในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ เงินช่วยเหลือบุตรขยายอายุจาก หก ขวบเป็น สิบสอง ขวบ เงินทดแทนทุพพลภาพได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน สอง ปีแรก ค่าคลอดบุตรเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สองหมื่น บาท หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้ทุกท่านเข้าใจภาพรวมของสิทธิประโยชน์ใหม่ๆได้มากขึ้นนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีสาระ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง คุยสาระ HR Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญดีๆแบบนี้อีกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ คนพนมมือ